เอานี่แกะ
สวัสดีครับวัยรุ่น
อีหยังอยู่ในกล่องนี่
สมรนคนชอบหนีเฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ เออเบิ่งนี่เบิ่ง
วัน วันนี้จะมารีวิวดุมนะครับ ดุม
ดุมอีหยัง
ดุมกึ่งนะครับ
ว่า
ลาซาด้า
ลายฟันเฟืองกลึง
ลาซาปี้นะครับ โอ
สีสีคือสีคืออยู่บ่
แม่งดู กูรู้เลยกูดูกล่องเนี่ย
ทำไม แจกง่ายอ่ะ
เดี๋ยว โอ้สวยอยู่นะครับ
จับ
โอ้โอ
โอ้ แต่งามเว้ย้ บ่งามมึงที่กูสมพื้น
ไม่สวยนะครับกูให้ให้รถเหยียบเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวแกะดูก่อนนะครับ เพื่อเช็คความ ไอ้นี่ก่อนนะครับ
อย่าแกะอย่าแกะดำดำ
ว่ามันแตกบอสเช็คบางว่ามันแตกบอ
ขีดขาไป
มันห้ามนี่มองแตก
ถือดีๆนี่
ตัวเขาว่าตัวเปลี่ยนยางหนอกรถหายางหนอกมาเปลี่ยน
ง่ายเพราะเรื่องซื้อเมาได้พ่อจิตอยู่ เมื่อวานนี้ก็เบิดไปด้วย
โอ้ นี่มันดุมฟันเฟืองนะครับ เจาะลายดาว
โอ้ยงาม
สวยไหมครับ
โอ้มันนี่ยังไงวะมึงว่าบ่งามวะ
สวยไหมครับน้องๆโอ้โหเอ้ยอย่าจับมันดำครับ
มันนั่งเลย เอ้าก็ยังกูยังมึงสตอรี่มึงอยู่ตัว
แล้วมันสีขึ้นขี้กา
ที่ใหม่
โอ้โหโว้โว้นี่นี่ครับ
นี่วิธีการจับนี่
ไม่ไม่มินิ
นี่นะครับ
โอ้มีมีมีลายเว้ย
ราคาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
อันนี้ราคาสองร้อยห้าสิบแปดนะครับ
แต่ว่าสีบ่เนียนวะ
ว่ามันมากัน
มึงเด้อ
อุ้ยมึงมึงไม่ใช่ลูก